Thank <laughs> you. สติกเกอร์ลายโปเกต89มีวางจำหน่ายแล้วใน Li น e Store นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เพลงแนะนำเลยขอขอบคุณ t ร u e Super Fiber อร์เก Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริงในราคาใหม่โคตรคุ้มเสถียรเริ่มต้นเพียง899บาทต่อเดือนความเร็ว200ต่อ200เมกเล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัปโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วยบอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดีจะสตีมก็ง่ายเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ดีสคริปชันด้านล่างคลิปนี้เลยและเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ W w w True Super Fiber Gamer Pro Pack .com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ